เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้บ้างเชิญชมครับ
Star Single Hits of the Year รางวัลที่มอบให้กับนักร้องนักแสดงที่มีผลงานเพลงออกมา และประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง และได้รับการตอบรับอย่างท่วมท้นในรอบปี มีผู้ที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิง ดังนี้ Ppkritt อำนวยเดชก่อน สังกัด Ppkritt เอนเตอร์เทนเมนต์ Billkin Putthipong อัสสรัตนกุล สังกัดบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ ไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี สังกัดไรเซอร์มิวสิก ใหม่ดาวิกาโฮเน่ สังกัด Universal Music Thailand
ชอบฉันก็พูดมา
โบเมลดาสุศรีสังกัดอิสระ
จังเลยครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลนี้ได้แก่ Billkin Putthipong อัสสรัตนกุล สังกัดบิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์
นี่ถือว่า ไม่แพ้ใครในชาติเลยนะฮะในปีที่ผ่านมาความโดดเด่นของ Billkin ครับ ปล่อยเพลงฮิตมากมายชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ มิสเตอร์ Everything หรือว่าย้อนกลับไปที่กีดกันนะครับก็เห็นศักยภาพด้านการร้องเพลงที่โดดเด่นในฐานะศิลปินนักร้องนี่คืออีกหนึ่งศิลปินที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดและเขาคือเจ้าของรางวัลในปีนี้ครับ Billkin ครับยินดีด้วยจริงๆครับนะฮะและนี่คือเจ้าของรางวัล Star Single Hits of the Year เขาคือ Billkin
ครับก็ต้องขอบคุณทาง The Guitar Mag นะครับที่ ให้รางวัลนี้กับผมนะครับแล้วก็จริงๆผมว่า ไม่รู้สิหมายถึงว่าสำหรับผมนะการที่เรา เป็นนักแสดงมาก่อนที่เราจะมาเป็นศิลปินนะผมว่ามันมี ความยากอะไรหลายอย่างในการที่เราจะ ก้าวข้ามผ่านภาพของการเป็นนักแสดงของเราแล้ว ทำให้คนเชื่อว่า เรื่องที่เราเล่าหรือว่าตัวตนของเรามันถูกเล่าผ่านเพลง จากใจของเราจริงๆนะผมว่า มันเป็นสิ่งที่ ผมดีใจในวันนี้ที่ผมได้มีตรงนี้แล้วก็ได้รางวัลนี้นะก็ขอบคุณ ทีมงานทุกๆคนที่ผ่านมาของผมนะครับตั้งแต่พี่ๆในดาวมิวสิกนะรวมถึง บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับขอบคุณ พี่เบลสุพลด้วยนะครับแล้วขอบคุณทุกๆคนที่ support แล้วก็สนับสนุนผลงานของผม ตื่นเต้นนิดนึงนะครับแต่ว่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับบิวกิ้น ผมชอบมากนะฮะ ยิ้มทั้งน้ำตา ผมดู MV วันแรกที่ที่ปล่อย ผมมีน้ำตาให้กับเพลงคุณฮะนะครับ ยินดีด้วยจริงๆฮะ นะครับ เอาล่ะนะครับ